ตอนนี้เรามีไม้สั้นไม้ยาวสี่อันนะครับ มีสองอันเท่ากัน และอีกสองอันก็เท่ากันก็คือสอง
ปลากินนะครับปลากิน
อ่าตัวนี้ไม่นับตัวนี้ไม่นับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับกี้Sunday ช่องนี้อยู่มานานแล้วครับ แต่ว่าเออก็ยังไม่ค่อยมีคน sub ช่วยกด subscribe แล้วก็กดถูกใจและแชร์ให้ด้วยครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านอุปกรณ์ตกปลา ชื่อว่า Fishing Go รังสิตครับผม
ไปดูเบ็ดครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป
ทำไมทำไมต้องร้านนี้ด้วย
อ๋อร้านนี้มันมันถูกครับร้านนี้มันถูก
มันมีของให้เลือกหลากหลาย
มันมีของเลือกหลากหลาย
แล้วมึง
แล้วมันเฉพาะทางก็คือสำหรับนักตกปลาของจริง ราคาถูก
อืม
อุปกรณ์เยอะ
เคยไปยัง
ยังครับ
แล้วจะเสียตังค์ไหมวันนี้
อ่าก็ไม่รู้ว่าว่าจะชัวร์หรือชวน
ไม่น่ารอด
<laughs> เพราะว่าตอนนี้อ่าในรถมีเซียนกับเซียนนะครับสองอย่าง
เขามี
ใกล้ใกล้จะถึงแล้วด้วย
มีตังค์อยู่สามร้อยว่าจะซื้อเบ็ดสักคันสักลอกสักหนึ่งชุด
ถ้าสามร้อยซื้อได้ชุดหนึ่งนี่คือโอเคนะ
กูว่าได้วะ
ได้ได้
ได้ไหม
กูว่ามีว่ะ
เออ
จุดสามร้อยอ่ะ
มีมีมี
ชุดสามร้อยนี่คือตกปลาเด็กได้ เอาไว้ตบเด็ก
สวายใหญ่ก็ได้นะ
เออทำเล่นไป
เอ้ยดูคลิปอยู่เขาเอาไอ้เบ็ดของเล่นเด็กอะ่ะ
อ๋อ
ไปตกตัวสี่รูขึ้นมาได้นะ
ได้ได้ได้
อ่าตัวเบสอะไรเล็กๆสั้นขนาดนี้ก็ยังใช้ตกได้ ไปนะครับ มุ่งหน้าบึงมารวย เมื่อกี้ไป FISHING โกมาแต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรในร้านเยอะครับ
วุ่นวาย
คนมันคนมันเยอะมันวุ่นวายอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราด้วยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เขาเยอะนะครับ แต่นี่เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปบึงมารวยก่อน
คันนะครับจะไป test test
เออถ่ายคันให้ดูก่อนถ่ายคันให้ดูก่อน
เดี๋ยวจะไป test เดี๋ยวจะไป
อ่า
test คันกัน
นะครับ เรามาถึงหมายแล้วครับ
นี่ครับเราเอากระดิ่งมาใช้ตกสวายด้วย เดี๋ยวเผื่อแบบเวลามันกินแล้วเราไม่รู้
ใช่เหรอ
เออถ้ากินปุ๊บมันจะสั่นอย่างเงี้ยเราใช้ตกสวาย อย่าไปลงนะที่อายคน นี่ครับคันถอยมาใหม่
ราคา
วันนี้
กินราคาแบบ
เอ่อ
นี่ครับของใหม่ของใหม่ของใหม่
มาดูแล้วก็ไม่ ไม่แตกต่างครับรุ่นเดียวกัน เอ่อ อันนี้ อันนี้รุ่นอะไรกัน
อ่าอะไรเป็นได้
ไลเวนเนอร์
โซโลแม็ก
โซโลแม็กเขาเอ่อที่ร้านเขารับประกันอยู่ว่าแข็งใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันวันนี้
อันเบ็ดหลักร้อยครับ เดี๋ยวมาหาประวานหลักหลักร้อยเหมือนกัน
โอเคครับผม แล้วเจอ
แต่กูเอาไม่เอานี่ออก
ตัวแรก
โอ้ยคัน action แม่งได้เหรอนะ
อืม
อืมอืมเออ
คันหลักร้อยอาจแบบโหดๆเลย
น่าผ่านว่ะ เออได้คันเลย action เพิ่งผ่านว่ะนะ
ได้
ได้อยู่
อ๋อเราเอาปลาบึก
นะ เราก็ฝึกใช่ไหมเออฝึกได้แนวเดิมแนวเดิมเรา
มามารอรอ
ไหวได้ไซส์อยู่นะเนี่ยใหญ่กว่า
ไปปะไซ
ใหญ่กว่า
อ่าใช้ได้ครับ
สามกว่ามั้ง
เอ้ย
เก้าฟุตแม่งตีดีนะเว้ย
แต่ถ้าไปไม่กินถ้าไม่ไม่กินแล้วไปบอกไปบ่นเขาบอกว่าปลาไม่กินไม่เติมปลา มันโทษไม่ได้เว้ยมันเป็นธรรมชาติเขาใจปะ
ไม่ได้นะ
ใช่ กินแล้ว
เอาไปดิ
วัดเลย ช้าแล้วคลายเปล่า โอ้โห นี่วัดปลาไม่ปิดนะหรอกวัดเป็นปลานิลเลยไอ้เหี้ย
ไอ้
กูก็ว่ากูปิดสุดแล้วนะ
สวายแดกเลยว่ะ
มันไม่ถนัดอะ
ตกปลาเล็กจนเคยชิน
นี่เป็นบึงสำราญวัดนี้ไม่ได้นะดีดดีดตีกลับไปแล้วอะถ้าเจอตัวใหญ่นะ
ปิดลอกอีกดิ
อืม
มือสะบัดเลยอะ
มัน มันยังไงมันก็ไม่ถนัดนะเนี่ยออฟ
บุ้งเลย ฮะ
ไม่ได้เลยอะ ไม่ได้เลยจริงๆนะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้เลยหมุนไม่มา
อะไรหมุนไม่มาคือ
มึงปิดลอกอีกดิ
ไม่มันมันเยอะมันเยอะไม่ได้
ไม่ถนัดมึงเหรอ
เออ มันไม่เข้าข้าง มันไม่เข้า มันไม่เข้าข้างนี้อะมันดึงไงมันก็ไม่มา เมื่อก่อนเราใช้สายใช้ข้างนี้แหละ มีคนด่ากู แต่มันไม่ได้จริงๆเมื่อกี้มันไม่มีแรงดึงอะมันไม่เหมือนขวา
พี่พี่เบสลูกเฟือง ไอ้นี่มันหลวมแล้ว เนี่ยข้อคอนอ่ะ มันหลวมแล้ว
บิดให้แน่นดิ
โทษครับพี่เข้ามาครับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนพี่มา ไม่โดนนะ
หมดตัว
เปิดตัว เนี่ย เดี๋ยวรอไปมันเนี่ย
สวายใหญ่เนี่ย
แช่แช่อยู่ตีใกล้ ตีไม่ถึงออฟตี ตีสั้นกว่า
ไม่ได้ เมื่อกี้เวลาเห็นว่าตอนตอนตอนที่เยอะอะคันมันแกว่งเพราะมันเอาไม่อยู่ ซ้ายมันไม่ได้ซ้ายไม่มีแรง
สวายแล้ว ตามหาไม่เจอจริงๆด้วย
ใจเย็น
เดี๋ยวมันก็ละลายหมด
เออแต่อย่างนี้ก็ดีพอพอเหยื่อหมดแล้วรู้
วางเปิดแล้วเล่าให้ดีนะคันผมนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสปูนร่วงด้วย ดีนะน้ำตรงนี้มันตื้น
อืมไอ้เหี้ยเล็กกับมึงหน่อยนึงเล็กกับตัวมึงอีก สวัสดีครับ
ปลากินจ้ะ
นี่ดีกว่า
ตกใจ
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราค่อยค่อยตีพร้อมกัน
ตกใจ
เออใช่ใช่เดี๋ยวค่อยขึ้นมา
อ่าอันอันนี้ช่างมัน
ไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวตีพร้อมกัน
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที take cut cut มาต่อกัน ตอนนี้เราอยู่ที่บึงมารวยแล้ว หลังจากเมื่อเช้านี้ ไปตบเบ็ดมาสองคันหมาป่า แล้วตอนนี้มาลองกันอยู่ที่บึงมารวย ทีนี้เรามีเกม เกมให้เล่น เรามีทั้งหมดห้าคนครับ เราจะจัดเป็นสองทีม ส่วนผมเป็นตัวแถม เดี๋ยวปังฉุกกันทีหลังว่าใครจะได้ผมไปหรือจะไม่ได้ เดี๋ยวผู้ชนะจะเป็นคนเลือกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามีไม้สั้นไม้ยาวสี่อันนะครับ มีสองอันเท่ากัน และอีกสองอันก็เท่ากันก็คือสองทีม
ปลากินนะครับปลากิน
อ่าตัวนี้ไม่นับ ตัวนี้ไม่นับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อุ้ยขาด
อุ้ย
อันนี้ใช่แน่
ตัวนี้ใช่เลยนะได้
ตัว
โหยหาความรักความเมตตา
และอีกสองอันก็เท่ากันก็คือสองทีม
ปลากินนะครับปลากิน
อ่าตัวนี้ไม่นับ ตัวนี้ไม่นับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อุ้ยขาด
ครับเมื่อกี้มันเกิดเหตุไม่คาดฝันนะฮะปลาใหญ่น่าจะกิน มันก็เลยต้องหยุดทูบยุงหยุดพูดไป ทีนี้มาต่อที่การจับไม้สั้นไม้ยาว
เดี๋ยวสรุปแล้วมึงหลอกกูมา
ทีนี้
มึงหลอกกูมาตกปลาหลอกกูมาโดนแดกพริกเยอะ
เอากูมาฆ่าแท้
เรามีเกมที่เราพูดกันเมื่อกี้เรามีเกมครับ เกมคือสองทีมจับไม้สั้นไม้ยาวจะได้สองทีม ผมเป็นตัวแถม
ให้กูดิ
แล้วก็ ทีนี้ ก็ทีมที่ชนะเป่ายิงฉุบชนะ ทีมหนึ่งก็จะเลือกผมไป หรือว่าจะไม่เอาผมก็ได้นะฮะต่อไปคือการจับบทลงโทษ คือ ถ้าฝั่งหนึ่งได้ปลาบึกขึ้นมา อีกฝั่งหนึ่งถูกกินพริก ทั้งหมดทั้งทีมนะครับ แต่มีกติกาเสริมคือ ถ้าใครได้สวายขึ้นมา ทีมหนึ่งได้สวาย อีกทีมหนึ่งจะต้องเลือกโดนกินพริกหนึ่งคน เหมือนกัน อ่า ต่อไปเป็นการจับ
รับประทานยาถาแดกทุกทางเลย
นี่คือไม้สั้นไม้ยาวนะครับ อ่า เริ่มจากอันนี้
ไหนขอดูไม้ก่อนว่าโกงเปล่า
อ่า ไม่โกง ไม่โกงครับ ไม่โกง
เหี้ย
ไม่โกง เดี๋ยวผมกะ
เดี๋ยวดูไม้นี่ยิบ
จับไม้ก่อน
ไม้นี่มึงไอ้ยิบสี่หรือเปล่าเนี่ยที่กันที่เสียงตีกันมันก็ดูเขี่ยวไว้หรือเปล่าวะ
คนแรก ที่จับนะครับ
ๆมี มีหมายเลขปะเนี่ย
ปอฟจับเสร็จแล้วเดินถอยหลังไปเลย หลบไป ดึงไป โอเค ต่อไปครับ ปูด จับแล้วเดินเดินหนีไปเลย ต่อไป
กูกลับบ้านไอ้เหี้ย
โปรแล้วครับ
กลับบ้านได้ปะเนี่ย โอ้ย
คนสุดท้าย
เหี้ยยาวอย่างเหี้ยเลย
โปกี้
โคตรยาวเลยสัส
โชว์ครับ โชว์ทุกคนโชว์ไว้
โอ้โหยาว
ไอ้อยู่ที่ใคร
โอ้โหย คู่ในฝัน
นี่ครับโปรแรกกับโปกี้คู่กัน แล้วก็
จบแล้วจบแล้ว
ปอฟ กับโปวุฒ
จบแล้วแดกจบแล้วเหี้ยกูแดกพริกจบแล้วดูสภาพแล้ว
ตัวแถมไปทางนี้เลยครับ
ไม่
ให้สามเลย
เป่ายิงฉบทีนี้ เลือกว่าเอาหรือไม่เอา ทีนี้ส่งตัวแทนหนึ่งคนครับ มาเป่ายิงฉบกัน
อ่ะ
เอาเป่าเลย เอาเป่าเลย
มาอ่ะ
โอ้ยมันออกช้า
เอาใหม่
ออกช้าหนึ่งสองสามเอากูแพ้
หนึ่ง
เลือก
ให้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 เขาไปเลยสามคน
เอาหรือไม่เอา
ให้เขาเลยสามคน
โอเค
ยกให้คันหนึ่งครับ
ตอนนี้คือ
ยกให้คันหนึ่ง
ทีมเราแล้วสามคน
ยกให้คันหนึ่งครับ
แล้วก็ดูว่าใครจะได้ปลาบึกเป็นทีมแรก
อ่าครับ
ไปแรกครับ เริ่ม
ครับผม
อันนี้
ไปไหนพี่
อันนี้คือคันของทีมไม้ยาวนะครับ
ครับผม ครับผม
และนี่
ครับผมได้ครับ
คือคันของทีมไม้สั้น ดูว่าใครจะโดน
Two thousand years later.
ดูดิมาแล้วปลาบึก
มาแล้วครับผมปลาบึกครับผม
มา แล้วครับบึกครับ
ปลาบึกได้จนได้ครับ
ทีมไม้สั้นครับ
ปลาบึกได้นะครับดูปลาบึกครับ
บึกเล็ก
บึกเล็กครับบึก
มีคนโดน
ใช่ปะวะใช่
บึก
พลิกหัวดูดิพลิกกลับมาด้านหนึ่งดิ
ใช่ใช่ใช่บึก
บึกจ้า
ดูหัวเลย
เออบึกบึกครับปลาบึกครับ
หนึ่งแต้ม
ไม่ตันไม่ตันจ๋าไม่ตันไม่ตัน
เรียบร้อย เกมครับโอ
กว่าจะมา
้ เฮ้ย
ไม่ไม่
สงสัยเออ
ไม่สงสัยไม่
ปลาบึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สงสัยนี่มันบึก
ปลาบึกปลาบึกปลาบึกครับปลาบึก
มันมีหนวดนะเว้ย
ปลาบึก
บึกไม่มีหนวดนะเว้ย
หมี
พลิกกลับหน้านี้
ดูหัวก็รู้
บึกบึก
บึก
บึกบึก
หน้ามันทู่แต่มันมีหนวดไอ้เหี้ยลูกผสมดีกว่า
เมื่อกี้ทีมไม้สั้น คือทีมผม มันมีบางแล้อยู่รวมด้วย ทีนี้เขายังไม่รู้เขาไปธุระข้างนอกเขากำลังเข้ามา เดี๋ยวจะบอกว่าทีมไม้ยาว ได้ปลาบึก แล้วพวกผมกินพริกกันไปแล้ว
จะหลอกให้แกกินพริก
แต่จะหลอกให้แกกิน
เอา
ว่าพวกเราแพ้ เดี๋ยวรู้ครับ แล้วค่อยเฉลยเขาที่หลังว่าจริงๆแล้วทีมเขาชนะ โอเคครับ
เอา
เดี๋ยวรอเขามา
Two thousand years later.
แล้วแล้วผู้ชายคนนี้ก็มา โอ้บัง ผลสรุปมาแล้วนะ
สรุปมาแล้วนะครับ
ฮะ
ใครโดนนะ
ทีมบังเลยครับ
เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูครับ
เออ ทีมบัง รอบังกินเนี่ยครับเขากินหมดแล้ว
กินแล้ว
เหลือบังกิน
โดนไปแล้วอันนี้โอ้ยเอาขึ้นมาได้เปิดคลิปให้เขาดูนี่
เออ อืมกินเลยครับเพชรใหญ่ๆ
โอ้ยเออเนี่ยกินเลยกินเลย
นี่ กินเลยครับเพชรใหญ่ๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกินให้ดูนี่ด้วยอ่าดูกินกล้องดูก่อนอ่าผมกินแล้วนะครับ
เออ
ผมกินแล้ว
ลองกินเลย
อ่าเคี้ยวด้วยหันหน้ามาหันหน้ามาเคี้ยวยัง
เดี๋ยวเลย
เออเออหาไม่กินจริง โอ้เป็นคนแท้คนจริง
กูอยู่หน่อยไม่ได้
ฮะ
กูอยู่หน่อยไม่ได้อดแดก
เออ นะอืมเห็นไหมบางไม่อยู่เป็นไง
ตายดิ
เออ
อยู่ว่าอด
เอออดเลย โอ้โห ถ้าบางอยู่นี่ชนะใช่ไหม
นะ
เออชัวร์
โอ้โหเป็ดชิบหายเลยแต่อือหือเรื่องโคตรเลยอือหือน้ำวันนะ
เนี่ยน้ำแข็งอยู่นี่น้ำเนี่ย
นี่น้ำเปล่าน้ำเปล่าว่าไงน้ำเปล่า
โอ้ย
กรอกเลย
โอ้ยเผ็ดบันไลเลยเฮ้ย โอ้โห
ครับอ่ามันได้เวลาแล้วที่เราจะกลับบ้านนะครับผม ก็สรุปไปแล้วว่า ผู้แพ้คือทีมไม้สั้นหรือไม้ยาวนะครับ ก็มาสรุปผลกันว่าทีมที่เรากินพริกก็คือ ทีมไม้ยาวครับ
เอ่อผมไม่ยอมครับเพราะผมไม่อยู่ครับ แต่ผมไปวิ่งงานครับ
ไม้ยาวแดกครับ
อ้าวแต่มันหลอกกูนี่หว่า
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้แล้วมันหลอกกูกิน ไอ้จานอ๊อฟไม่น่าเรียกกูไว้เลย โอ้ยครับอ่าสิ่งไหนที่ไม่สุภาพอะไรสุภาพผมก็ขอโทษด้วยนะครับอยากให้แบบเป็นธรรมชาติกันเองนะ ให้เราหนุกๆกันนะครับผมผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่มึงหลอกกูกินพริก โอ้
โอเคครับผม คือ
โอ้ไอ้กี้ด้วย
เราวางแผน
แม่ทีมึน
แกล้งบางแล้วสำเร็จ โอเค แต่ว่าทีมเราทีมไม้สั้น
อ่า
ก็ชนะ
ได้
ครับ เพราะว่าผมงัดปลาบึกปลาบึกขึ้นมาได้หนึ่งตัว
เกมวันนี้เกมพลิกครับวันนี้เกม
เอาละ
เกมพลิก
พลิก
เดี๋ยวเราไปเจอใหม่ครับวันศุกร์นี้ใครเอาคืนก็ได้ผมว่างวันศุกร์เนี้ย
โอเคครับกี้ Sunday
เออ เอาครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
กลับไปก่อนครับโชคดี
ระหว่างกำลังจะกลับบ้านกำลังจะเก็บคันอะไรเงี้ย
ใช่ป่ะบังใช่ไหม
ใช่ใช่ก็วิ่งออกไป
ถวายนะถวายใหญ่อะ
แต่น่าจะเป็นบึกบึกเล็กอ่ะ
ไม่ถึงเล็กก็ถวายใหญ่อะเฮ้ยบางหางยาวปี๊ดเลย
บึกบึก
สวาย ไม่เหลืองเลย โอ้
โอ้。